ตื่นเช้ามากะขี่รถแล่นกันหลายๆ ออกไปทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดอย่างสะอาดดีเลย หนทางวันนี้ สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาลงท่งลงท่า หากินหาอยากอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ มาหาย่ำแมงขี้เต่า ย่ำเขียดอีนาคือเก่าเด้อจ้าเด้อ นี่ แถวเก่าเลยจ้า มึงมาลุ้นเบิ่ง ให้มันหมานแน่เด้อ สู่ผู้ อันนี้มันหมานแน่เด้อ <laughs> เจ้าไฮ่เจ้านาก็ได้ ให้ได้หลายแน่ อ๋อ ลุยแล้ว ไม่ต้อง อันนี้ท่ารอใคร เอาเลย หมานบ่เฒ่า เอา ให้เบิ่งใกล้ๆ เด้อจ้าเด้อ เออ
มันจะลึกบ่
เออ เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ ไอ้นั่น หมานอยู่เนาะจ้าเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแน่เด้อ โอ้ย ถืกอยู่พี่น้อง ถืกอยู่ นี่ มาที่เก่า เวลาเดิม
ปลาช่อน ปลาช่อน
เออ ถืกฮอดปลาช่อนนำพี่น้อง
ปลาคอ
เออ มา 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 มาแล้ว มา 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 นี่ ผู้ใดว่าบ่ถืกเจ้า บาทจักโตนับเบิ่ง
บาทละ 20 เหรอ
ฮะ
บาทละ 20
20 โตพุ้นนา จ้า ปาด พี่น้อง ตาทองว่ะ ฮะ เสียงนกพี่น้อง
เถียงกัน มันเถียงกันเลยพี่น้อง
มันเถียงกันมากินปลาเนาะเฒ่าเนาะ เออ บูน ยัดใส่คือเก่า โอ้ย พี่น้อง เออ นี่ใส่กระสัง นั่น พี่น้อง เออ มา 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 มันอยู่ จ้า อัง ตาทองบ่ได้รีรอเลย ลุยเลย <laughs> หิมเฒ่าหิม หิม ถือกันนั่นได้เฒ่านั่น เออ
แน่อยู่พี่
เออ หายเฒ่า เฮ้ย
ถือปลาหมักบ่
เออ นั่น ปื๊ด
ปลาหมัก
ถืกเทิงปลาหมัก ถืกเทิง เห็นบ่
ปลากัด
เฮ้ย เขาเอิ้นปลา นี่พี่น้อง นี่ เขาเอิ้นปลาหมัด เห็นบ่พี่น้อง นี่ปลาหมัดหรือปลากัด นี่ หมกแซ่บแซ่บ
เอาถือ
เก็บเอาปลามัด ไปหมกไปแกงเนาะพี่น้อง หมานหมานอยู่จ้า มา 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 มาเมื่อยในกันอีกเด้อ มา
มาเซา
มาเซา โอ้ โอ้ โอ้
ปลามัดเจ้าเดี๋ยวเอาใส่
เอาใส่ปอด
ปลาตัวเดียว
พี่น้อง
นี่มันถือเบ็ดบ่ บ่อนแต่บ่ดีเดียว
ไปเบิ่งเบิ่ง
อยู่ลึกปาน
มันบ่ลึกได้เฒ่า
บ่
ปอด ปอด
ท่วมขา
นะ ลงไปเฒ่า ลงไป
เนาะพี่น้อง
จักโตละเฒ่า นับเบิ่ง
สี่ห้าโต
เปิด บาทละ 10 โต บาทละสี่ห้าโตอยู่พี่น้อง หมานหมานอยู่
เดี๋ยว
บ่ ยัดใส่
น่ะ
เออ เอา เจ้าเก็บ เจ้าก็ยัดเนาะ <laughs> นั่นพี่น้อง นี่
เอา
เจ้าก็ปิดออกเนาะจ้ะเนาะ เอาแหมาหว่านบ่ <laughs> ก็บ่หาหว่านคือกันเนาะพี่น้อง
คันส่ำนี้ไผสิงม
บ่งมดอก นอกจากสิอันนี้เนาะ มันคันเด้อพี่น้อง เออ มันคัน คัน มีบ่หอยคัน ยำนี่หิมละป้า ดินเนาะเฒ่า ไม่ยังเฒ่า มัน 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 พี่น้องนั่น เออ
จะถืกสี่ห้าหกเจ็ดโตอยู่พี่น้อง
เออ ส่ำนี้แหละคอยอันเดียวพี่น้อง
คอยแกะ คอยไง
มัน มัน มันอยู่
มันสิได้ตอน
เออ เมื่อวานยังได้พอได้แกงอยู่เนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
แกงใส่ผักอี อู้ สิแม่นแซ่บสั่งพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า เก็บซอยตาทองก่อนเนาะจ้าเนาะ นั่น นั่น เออ จ้า สิเก็บซอยตาทองก่อนเด้อจ้าเด้อ โอ้ ฮ้อน ฮ้อน พี่น้อง ฮ้อน เออ นี่พี่น้อง นี่ เก็บซอยตาทอง เห็นบ่ โอ้ย เขียดอีน่า
โอ้
อะไรโอ้ย
พี่น้อง
นี่พี่น้อง เออ ใส่กระสังก่อนเนาะจ้าเนาะ เออ นี่ได้กำหนึ่งเลยพี่น้อง มัน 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 <laughs> นี่ เอเล่อีกแล้ว เออ นี่พี่น้อง นี่ นี่ เห็นบ่ นั่น เต้นละยุ่งอยู่ อ๋อ ใส่อีกก่อน เออ เออ นี่ งาน พี่น้อง มัน มัน มันเด้อ เออ เก็บซอยกัน น้องเอ้ย เห็นบ่
คันให้เบิ่ง
เออ นี่
เต้นเมื่อยล่ะ มันก็เซา
โอ้ แมงมุมก็ตัวใหญ่ เออ หมาน หมาน บาดละ อู้ เก็บ เฒ่าเก็บ
นั่น เห็นบ่
เห็นบ่พี่น้อง
มุมก็ออกไปเถอะเว้ย มุม
เห็นบ่พี่น้อง ไกลๆ นี่ นั่น นั่น เห็นบ่ ปื๊ด
จับอันใดหรือนั่น
เออ แมงมุมก็ อุ้ย อุ้ย เก็บซอยตะทองกันเด้อ
โอ้ย เขียดอีจิกบ่
นะ บ่ นี่เขียดอีนาเด้อเฒ่า
นี่ ตัวหนึ่งเขียดอีจิก
นี่ ตัวงามๆ เลย
ไปมาจับคือเขียดอีจิกกระบองพองเด้นี่ <laughs> เล่าแวะเบิ่งในเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย หูคือกันเลยเว้ย นี่
อีจิกตัวนี้
เอา หมาน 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 เอา ห้า หก เจ็ด เอา
อุ้ย อุ้ย อีหยังตก
เออ เอา ยัด เจ้า
เศร้าตัว
เอา
จังได๋ก็เศร้าตัวเนาะพี่น้องเนาะ การหากินก็ต้องเศร้าต้องหยัง มันก็เมื่อย คันนั่งอยู่ซื่อปานนั้นก็ยังเมื่อยเนาะพี่น้อง นั่งผู้แน่ นั่งเศร้าฮอฮอฮออยู่
มันฮ้อนแฮงเนาะเฒ่าเนาะ นี่ ฮ้อนแฮงอีหลี
อากาศ
พี่น้อง อากาศ
นอนอยู่ไสก็บ่ส่วงดอกพี่น้องเอ้ย มันบ่เย็น
ฮ้อนแต่เช้า
จัก
จักงัดอีหยังแล้วก็แนม
โอ้ย จักหักตัวใดดอกเว้ย มันแน่น
เอาออกอีกติล่ะ
โอ้ย มันสิขาดล่ะ ย่างเอามาบ่ล่ะ
เออ เอามา สู้เฒ่าสู้ โอ้ มื้อนี้ใส่เสื้อลายผ้าลายเลย <laughs> เออ พี่น้อง
ไผบ่สุดนี่บ่เห็นถือ เจ็ดอีหน้าเลยพี่น้อง
เออ มีอันถืกบ่ถืกเลยเฒ่าเอ้ย
อุ้ย อุ้ย จักอีหยังไต
นะ
มีมุมบ่
แมงมุมหลายอีหลีเนาะเฒ่า ถืกอยู่หนึ่ง สอง สาม
สามสี่โตนี่ดอก
สี่โต เออ ถืกสุบาทอยู่ดอกเฒ่า
ถืก ไปว่าบ่
นั่น ถืกก็ นั่น เห็นบ่พี่น้อง อุ้ย ห้า หก เจ็ดโตพุ้น เห็นบ่
เป็นยังยังยังเลย
หมาน หมาน หมานอยู่ จ้า นั่น นั่น หมาน หมาน โอ้ เจ็ดโต
กำหนึ่งเลยพี่น้อง
กำหนึ่งคือเก่า เห็นบ่ นั่น
เพื่อสิหลอกก็ได้สองกำ ตัวแน่ก็หมอบ
นั่น
เต่า
ขี้เต่าออกลูกข้างหลัง เป็นตาซังแต่แมงตาเต่า รถแล่นเข้าถึงหัวลำโพง ข้อยยืนงงเลยหาทางออก เมืองมะกอกไปอยู่ไสเฒ่า
เมืองบางกอกก็อยู่บ้านนอกเลยเนาะ
อยู่กรุงเทพฯ บ่ เขาเจ้าว่าเมืองบางกอกสิ
โอ้ ตัวนั้นบ่มีบางกอกได๋ มีแต่ซื้อเข้าไป
โอ้ย ไป
คนบ่เข้ากรุงเนาะ
บ่เข้ากรุง เข้าไปก็ว่าเหม็น ตาทองบ่เคยเข้า อันนี้เด้ เข้าไปก็เข้าไป เพราะปานนั้น เขียวมาแต่เฮือน กะซั่นตาทองได้ไปเที่ยวแล้วว่า บ่เคยไปเที่ยวทางไหนดอกพี่น้องเอ้ย ไป ลุยต่อ พี่น้อง
กับขี้ควายเต็มอีหลีเลยสิ
<laughs> ไปล้างออก
หอมดิ หอมเพีย
เจ้าได้ยินเสียงนกบ่อีกล่ะ โอ้ เฒ่า พู้น กวักกักกวักกัก เขาเอิ้นนกหยังล่ะเฒ่า ฮะ
นกกวัก
นกกวักนะ
เขาเอิ้นว่านกกวัก
เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย ยายบ่ฮู้ซูม พู้นแหละ นั่นเศร้าจ้อย <laughs> อ๋อ เก็บแล้วล่ะพี่น้อง
โอ้
มัน
ใส่หูกู
ไปหม่องนั่นล่ะ โทรศัพท์มันสินอก มันฮ้อนแฮง <laughs> มา มา ใส่มาอีกแล้ว นั่น ใส่เทื่อละกำละกำแบบบิลีดเลยเนาะเฒ่า
จ้า
ลุยต่อ
ยำลงไข่บ่ ทดสอบก่อน
พี่น้อง
พูดนี่มาทางนี้บ่เห็นพอโต
ที่ มันอยู่เป็นข้างๆ บ่เฒ่า <laughs> มึงสิล่ะเป็นห้องโหกแห้งบัดนี้
เห็นเขียดอีหน้าดีพอโตเลย เห็นโตเดียว
มื้อนี้ หม่องนี้บ่ถืก ไปหม่องใหม่อีกอะซั่น
อยู่ หามันบ่หลาย
เด้ ถืกเทื่อละสองสามโตอยู่เนาะจ้าเนาะ หม่องถืกบ่ถืกเลยเฒ่า
บาด
สู้ สู้
หมานดิ
สู้เฒ่าสู้ ป๊าด ลูกมันกะเต่าพี่น้อง เห็นบ่
โอ้ มันหลุดออกหมดละ
แต่บ่ได้เอาลูกมันดอกจ้า จะเอาแต่แม่มัน
มันรอดพี่น้อง
เออ ป๊าด ถืกหลายเนาะเฒ่าเนาะ ลูกมันตะเต่า มันสิใหญ่เร็วบ่เฒ่า
ใหญ่
ตีพูนตัวหนึ่ง ไตออกจ้อย <laughs> เออ ถืก ถืก ถืก
แต่อีกตัวหนึ่ง ใส่ถุง
อุ้ย มื้อนี้ป้าหาวเนาะเฒ่า ฝนใหญ่สิมาบ่เฒ่า <laughs> ต้องบอกดีไว้ตาทอง ฝนใหญ่สิมาบ่ หาย หายเบิ่งเฒ่า
เจ้าอันใดดีดก็อันใดดีดเลย
พี่น้อง เก็บเฒ่าเก็บอันนี้ ยายก็สิเก็บซอยตาทองก่อนเนาะ จังสิได้ อันนี้ใหม่ ป๊อด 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 นับเบิ่งเด้อเฒ่า หนึ่ง
ได้สองเหรอ
สอง สาม
สี่
สี่ บาทละ ห้า
ห้า บ่ทันได้จับได้
<laughs>
ห้า
เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย
หก
หก เจ็ด เออ อันตัวนี้
แปด
แปด
เก้า
เก้า เออ
หายตัวที่ 10
มันอยู่ในนี่แหละ ห่อลงนั่น
ตัวที่ 10
นั่น อุ้ย หมาน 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 บาทละ 10 โตอยู่เลยจ้าเด้อ
โตเด้อพี่น้อง บาท
นู่นน่ะ เออ
เอามีขี้เต่าก่อน ยายมัวแต่ถือกล้องอยู่ เรียกว่าจับ มีขี้เต่า
ติ <laughs> เออ มารัวๆ ไปเลยเนาะเฒ่า เออ นี่
ปลามัก
เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะเฒ่าเนาะ
นั่น หาอีหลี
เอา
ใหญ่
10 โตพี่น้อง เออ
เอาไปยิงแขว
นี่
เอาเด้อครับพี่น้อง เอาใส่ละเด้อ อุ้ย นั่น
อุ้ย
ว่าบ่ออก เห็นบ่
อุ้ย ข่อยแนมเบิ่งอยู่ เจ้ายัดติ ก็ก่อนสิใส่ก็ยกอันนี้ลงก่อนติเนาะ
แทกอยู่มันดีด โอ้ย มันเต้นเนาะ ก็ของมันเต้น
เฮ็ดหยังก็บ่เป็นเนาะเฒ่า <laughs> หนึ่ง สอง สาม ยิ้ม เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย เพิ่น อุ้ย
ชวดชวดอยู่
อุ้ย เก็บเฒ่ามื้อนี้ อันนี้ตัวนี้ได้เท่าใดอีก
ตัวนี้จิก
หนึ่ง
เฮ้ย นั่งจะได้จิก
จี
จับจิกออกก่อน
เปิด เอ้า ยายก็สิจับซอย หนึ่ง สอง ในตาทองสิ
หมื่น
สอง
เจ้าสิจับบ่จับโดนได้
ไอ้
หมื่น
โอ้ เห็นบ่ สอง สาม
มีแต่หมื่นเด้อนี่
สี่
นั่น เฮ้ย
สี่โต
มันสิฮู้จับได้ของมัน
อุ้ย ห้า หก อุ้ย เจ็ด อุ้ย แปด เก้า อุ้ย เฒ่า อุ้ย เต็มกำข่อยแล้ว ใส่ข่อยแน่
ใส่เองที่
90
กำได้ กำเปลี่ยนมือ
ตัวนี้ 11 เออ ให้ 12 ปาด นี่ 13 โอ้ย ยำมันแตกๆ ก่อน เดี๋ยวค่อยถือ อันนี้ถือเนาะ 14 ปาด พี่น้อง 15
เอาจิกบ่
ผู้หมานหมาน 15 โตพี่น้อง เอาบัดนี้เอา แมงขี้เต่า 15 ล่ะ 16 ติเฒ่า ดีหนู 15 16 17 ปาด
หลอดออก
โอ้ย หลอดออกนำเด้อพี่น้อง
หมดเลย
มันตัวขาด
มันบ่ขาดดอกมันหลอดออก
นั่น อุ้ย
ถือไว้โดนมันก็ขึ้นมาเทิงมันก็ออกเลยเนาะ
อุ้ย นั่น เอ้า วุ้นเต้นลงไปละเฒ่า เอ้า เออ อุ้ย
ขึ้นมา อุ้ย เนาะ
หมานหมานหมาน
หยังกะ
มันหัวเด้เฒ่า กะวิ่งขาด หาซื้อกะวิ่งไหมเฒ่า
ซื้อเด้อเปลือง
<laughs>
หน้าขาดขาดนี่ละ เต่าตัวแม่เด้อน้อง เด้อ เด้อ เด้อพี่น้องเด้อ นี่บ่แม่นตัว
เด้อน้อง
เด้อ เด้อน้องเด้อ
เด้อน้อง เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ ก็ว่าติล่ะ
เต่าตัวแม่มัน เออ เด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ
เออ บึดจะบึด
จำ จำ จำ
บึด
บึด เด้อ เด้อ น้องน้อง
ม่วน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 พี่น้อง
เอ้ย เสียงเซานำ โฮโฮ โฮโฮ นั่งยองยอ คือสิหมานเนาะ น้ำจ้อนร้อน คือสิแกะเจ้าเต่าน้อน้องเอ้ย
อิ๊ว ม่วนม่วน
ไผว่า ไผว่า ไผว่าเตยบ่ม่วน
เออ โอ้ ให้เบิ่งพี่น้อง ปื๊ด เออ จังแม่งขี้เต่า จังแม่งหยัง เออ เต็มอาญะเลยพี่น้องเอ้ย
เต่าเด้อ มันดูดลงหมดเลย ตัวลูกมัน
ลูกมันก็ช่างมัน มันให้เพิ่นไปอยู่ในน้ำ ให้เพิ่นตัวใหญ่ๆ ใหม่แม่เฒ่า
เพิ่นก็สิโตใหญ่ตัว เพิ่นบ่ได้น้อยมาคือเก่าได้
เออ คือคนดี <laughs> เอาดู
กินข้าวหลายเพิ่นก็ขึ้นอิ่มหลาย เออ กินข้าวน้อย
หมาน หมาน โอ้ย หมานอยู่เด้อจ้า
จ้า จ้า แล้วบัด เอา
เขียดดีนา
หนึ่ง
สอง
สอง สาม
สี่ ปื๊ด
จับบ่ทันได้ตัวสี่
หมาน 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 หมาน
ไหน สี่ ห้า อุ้ย หมื่นเด้เนาะ หก
ไว้บัดนี้ยายสิถ่ายไปเรื่อยๆ เนาะจ้าเนาะ ยายสิไปสดๆ ยาย ย่านมันยาวเนาะจ้าเนาะ ยายก็สิเบิ่งทีละ หก เจ็ด แปด อุ้ย ถืกสู่ตาเลยเนาะเฒ่าเนาะ ถืกสู่งวดเลยพี่น้องเอ้ย มา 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 มาหากับยายกับตาเด้อ มาเมื่อยในกัน มาติดตามเบิ่ง จนว่า เออ มาติดตามเบิ่งจนเมื่อยแหล่เลยเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เออ นั่น
ของ ย่านเจ็บ กินบ่ได้พี่น้อง
มันเมื่อยติเนาะ
ขากาวบ่
สู้ ออก สู้ สู้ หนึ่ง เออ หมาน หมาน จ้า เนี่ย เห็นบ่ ฮือ หมาน หมาน มีแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องเจ้า ลองตอบ พี่นี่
มีเงินทอง
รับรองมาแต่งน้องเลย <laughs> ม่วนๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ ร้องให้ตาทองชื่นใจแน่
มื้ออื่น แต่งแต่เด็กเลยพี่น้อง
ร้องให้ตาทองชื่นใจแน่ ข่อย <laughs> ตาทองเรายำ <laughs> เออ บ่กินแล้วบ่กินเด้อตาทอง บ่กินแมงขี้อันนี้แหม บ่กินเขียดอีนา หักหา กินแต่น้ำมัน ยายติ ถืกใจยายอะ แซ่บแซ่บ
ตาใส น้องสาวขี่รถมอเตอร์ โอ้ มอเตอร์ไซค์ก็เต็ม โอ้ย
น้ำหมานนำนะเฒ่า
จิกนำ
โอ้ มันก็มีจิก เขียดอีจิกนำตัว
หน้าเด้อพี่น้อง หน้า
แมงขี้เต่า ถืกเขียดอีนาพี่น้อง ถืกสู้ ถืกหมาน หมาน หมาน
สู้งวด
หมานแฮง เออ อุย ตัวนี้เขียดอีหมื่นพี่น้อง
นางหมื่น
นางหมื่น อู้นั่น โอ้ หลุดมือจ่อย
หมอสอนที่มันเมื่อย
<laughs>
น่ะ
เนาะ แล้วก็น้ำขุ่นๆ พี่น้อง เอ๊ะ เล่หรือใด หน้าเฒ่า นั่นเห็นบ่ ข่อยว่าแล้ว
ได้ปลาใหญ่เลย
นะ ไผ
ปลาใหญ่เลยตัวหนึ่ง
นั่น
โอ้ จักจิกจักหยังเลยพี่น้อง
เออ เห็นบ่ บอกว่าข่อยว่านำให้น้ำขุ่นๆ
หลายแต่จิก
นะ
หนึ่ง จิก จิก ได้ปลาใหญ่เลยตัวหนึ่ง
หมาน หมานถืกดิ อุ้ย นี่ ถืกปลาดุก ตัวนี้ หมาน หมาน ให้เบิ่งเฒ่า ย่อขึ้นเบิ่ง
เดี๋ยวก่อน จับบ่ทันได้หนัก
เออ โอ้ย ตัวใหญ่อยู่ อ๋อ นั่น ตัวใหญ่ พี่สาวมาเอางัวเข้าฮ่ม เลยมาเก็บซอย <laughs> สะท้องสิล้างเด้อจ้าเด้อนั่น พอแล้ว พอแล้ว เออ เอา
ใส่เลยนะ
เออ ล้างไว้บี้ออกกี่ก็ได้
ก็วี่แล้ว
มา มา เออ พี่น้อง เบิ่ง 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 ปื๊ด นี่ เอ้า เท
ก็มีตัวนี้
นี่ นี่พี่น้อง
สั่นแห้งแล้ว นั่น มันก็ตกลงหมด
นั่น ตัวนี้แมงขี้เต่ากับปลาเนาะจ้าเนาะ นี่ ไปแกงอีกเนาะพี่น้อง <laughs> เอา หันมาพี่เฒ่า เออ นะ โอ้ เอายกขึ้น นี่พี่น้อง ป๊าด ได้หลายอยู่เด้อจ้าเด้อ นี่ ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ นี่ นี่ ได้ทุกอย่าง ยายก็สิจบคลิปมาหา ยำแมงขี้เต่ากับยำอิหยังเฒ่า เขียดอี สอนเขียดอีนาไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอด ยายรักพี่น้องเด้อจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ ไปแล้วพี่น้อง
บาย บ๊ายบาย นี่เบิ่งพี่น้องตัวนี้ ได้หลายอีหลีคือกันเนาะจ้าเนาะ ได้หลายแฮงเนาะจ้าเนาะนี่ พอหมกพอแกงอยู่ อู้ หมานหมานหมาน หมานทุกอย่างเลยนี่ ปื๊ดนี่
เต่าพี่น้อง
เออ ไปเฮาไปเฮือนบัดนี้
ครับ มา มา มาพี่น้องมา
ไป
ข้าสิพาย่างหรอก ไปพายายย่าง
อิ๊ว
มาเด้อยาย สิพาสั่งเรา
เออ
ไปนำทางเมือนากิน
เออ ไป ม่วนม่วน